ค่ะ วันนี้เรามาชมนวัตกรรมชิ้นถัดไปกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ ผมชื่อรองศาสตราจารย์ดรอติวงศ์ สุชาโตนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
อันนี้ผลงานของอาจารย์นี่ชื่อว่าอะไรคะ
ครับก็เป็นระบบหรือว่าเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า my CourseVille นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์นะที่
ค่ะ
ช่วยในการเรียนการสอนนะครับให้อาจารย์กับผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียนกันได้อย่างอย่างสนุกสนานแล้วก็อาจารย์เองก็สามารถสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผู้เรียนก็ เข้ามามีส่วนร่วมในคลาสได้อย่างดีครับ
แล้วซอฟต์แวร์นี้สามารถนำไปใช้ต่อยอดในอุตสาหกรรมได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย สถานะของของตัวระบบเนี่ยจะเป็นลักษณะของเว็บแอปพลิเคชันนะครับซึ่งปัจจุบันเปิดใช้งาน ทั่วไปอยู่แล้วอย่างในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่นะครับ พิธีกรเองก็น่าจะได้ใช้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช้อยู่เหมือนกัน
ก็คือในในในชั้นเรียนตอนนี้เนี่ยใช้ CourseVille อยู่แล้วมาสักประมาณสองปีแล้วครับ
แล้วตอนนี้สามารถต่อยอดอะไรได้หรือเปล่าคะอาจารย์ตอนนี้
ครับก็ ลักษณะธรรมชาติของตัว ระบบที่เรียกว่า Software as a Service หรือว่า Web Application เนี่ยโดย ธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะเป็นการปรับปรุงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามองในมุมมองของนวัตกรรมก็คือว่า เราก็จะคิดมองในแง่ที่ว่าจะขยายฐานของการใช้แล้วก็มีโมเดลของธุรกิจเนี่ยทำให้สิ่งนี้อาจจะเกิดเป็นในลักษณะของ Social Enterprise นะครับที่ สร้าง solution ของซอฟต์แวร์ในการเรียนการสอนเนี่ยให้ ครูอาจารย์นะครับในระดับมัธยมในระดับมหาวิทยาลัยให้มีเครื่องมือที่ดีที่จะใช้โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆซื้อจากต่างชาติเข้ามา
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์อาจารย์กันไปแล้ว ตอนนี้เราลองมาฟังเสียงจากนิสิตดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าชื่อเติมครับ ปี สอง จากภาคไอนะครับ
น้องเติมเคยใช้ CourseVille ไหมคะ
ใช้เกือบทุกวันเลยครับ ดาวน์โหลดเลคเชอร์ทำส่งการบ้านทำ quiz อะไรต่างๆ ใช้ CourseVille นี้สะดวกมากเลยครับ
เนี่ยพูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูหน่อยเนาะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ก็คือสมมุติว่าวิชา Java นะครับ ก็สมมุติว่าผมอยากอ่านเลคเชอร์สิบสอง เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องหาที่ไหนไกลก็เลย ก็แค่คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดเลย ก็แค่นี้ง่ายๆ ก็ได้อ่าน
โอ
เลคเชอร์แล้ว
้ แล้ว CourseVille นี่ลิงก์กับ Facebook ด้วยหรือเปล่าคะ
ลิงก์ครับ ซึ่งผมก็ใช้ Facebook เป็นประจำอยู่แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมาก ไม่ต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่ เลยอะไรเลย หรือว่าก็ใช้ของเก่ามาเลย ครับผม ง่ายง่ายมากครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนเพื่อการศึกษาของเมืองไทยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะน้องเติมขอบคุณค่ะ